วัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึงคำสั่ง continue นะครับ continue อันนี้เป็นคำสั่งที่เราใช้ใน loop นะครับ ก็คือ สมมติว่าถ้าเรามีมี loop เช่นอย่างนี้ครับ loop มี while loop นะครับ ในนี้ก็จะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับของการวน loop นะครับ loop นี้ก็จะวนนะจนกว่าเงื่อนไขมันจะเป็นเท็จนะถึงจะเลิกนะครับ คือถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นจริงเนี่ยก็จะวนเรื่อยๆนะครับ คือถ้าแปลก็คือว่าในขณะที่นะครับเงื่อนไขเป็นจริงเนี่ยก็ทำซ้ำไปนะครับ while ก็คือมันเป็นในขณะที่ตรงนี้เป็นจริงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่คำสั่งที่เราพูดถึงนะครับในคลิปนี้นะครับก็คือ continue นะครับ อันนี้ก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ แล้วก็สั่ง continue เดี๋ยวนะฮะผมเขียน โอเคนะครับ ก็สมมติว่าตรงนี้มีมีโค้ดนะอยู่บางส่วนนะครับ อันนี้ก็มีโค้ดอยู่บางส่วนนะครับ ก็การวน loop นะฮะสมมุติว่าตรงนี้เงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จนะครับ ตลอดเวลาแล้วกันนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆนะวนไปนะครับ วนไปก็คือทำคำสั่งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดตรงนี้เป็นเท็จก็ไม่ continue ถูกไหมครับ ก็จะวนซ้ำไปนะครับ จนกว่าเงื่อนไขอันเนี้ยจะเป็นเท็จถึงเลิกวนนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เกิดเป็นจริงนะครับ เป็น true นะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ มันก็จะเข้ามาตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงส่วนนี้นะทำงานโค้ดบริเวณนี้ก่อนนะครับ พอเช็คเงื่อนไขปุ๊บเป็นจริงใช่ไหมครับ เป็นจริงก็จะ continue ก็คือข้ามคำสั่งโซนนี้ไปนะครับ โซนด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะวิ่งกลับมาเช็คเงื่อนไขนะครับต่อนะครับ เพราะฉะนั้นคร่าวๆคือ continue ก็คือ เราจะข้ามคำสั่งนะครับที่เหลือใน loop เนี่ยนะครับ ไม่ทำงานคำสั่งบริเวณนี้นะครับ บริเวณโซนที่เป็นอันนี้นะครับ จะไม่ทำงานคำสั่งโซนนี้นะข้ามไปเลยแล้วก็กลับไปเช็คเงื่อนไขต่อนะครับ ถ้าจริงก็วิ่งเข้ามาใน loop นะแล้วก็ทำงานปกติต่อไปนะครับ ถ้าไม่จริงก็ออกจาก loop เลยนะครับ มันคร่าวๆคือ continue ก็คือเป็นการข้ามคำสั่งที่เหลือใน loop นะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับของคำสั่ง continue นะครับ สมมติว่าเรามี loop for อันหนึ่งนะครับ for int i นะครับ เท่ากับ ศูนย์นะครับ แล้วก็ i น้อยกว่า ห้า นะครับ i บวกบวก นะครับ อันนี้ก็สั่งให้ให้พิมพ์นะครับ พิมพ์ตัว A แล้วกันนะครับ แล้วก็มีการเช็คเงื่อนไขนิดหนึ่งครับ บอกว่า if นะครับ ถ้า i นะครับ เป็นเท่ากับเท่ากับ สอง นะครับ อันนี้ก็ให้ continue นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ให้พิมพ์ b นะครับ ห้าเยอะไปนะครับผมว่าเอาสี่พอแล้วนะครับ อ่ะก็มาดูการทำงานนะครับ เริ่มต้นมาก็เวลาเข้า loop for นะครับ จุดเริ่มต้นของมันก็คืออันนี้ครับ ตั้งค่า i นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเช็คเงื่อนไขนะครับว่า i เนี่ยน้อยกว่า สี่ จริงไหมนะครับ ถ้าจริงก็เข้ามาใน loop ถ้าไม่จริงก็หลุดออกจาก loop นะครับ ก็ตอนนี้ i เป็นศูนย์นะครับ ก็นะลองทดไว้นิดนึงนะ i เท่ากับศูนย์นะครับ ก็น้อยกว่า สี่ จริงนะครับ ก็เข้ามาที่ loop นะครับ ก็พิมพ์ a ไปนะครับ มันก็สมมุตินี้เป็นโซน output แล้วกันนะครับ ก็พิมพ์ a ไปหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วก็เช็คเงื่อนไขครับ i เท่ากับสองไหมไม่ใช่ถูกไหม i เป็นศูนย์นะครับ ก็ไปที่ส่วนนี้ครับ พิมพ์ b ครับนะครับ พิมพ์ b เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เข้าไปอัปเดตนะครับ ค่าตัวแปร i นะครับ เบอร์หกนะครับ i ก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ ถัดไปนะครับก็เช็คเงื่อนไขครับ ว่า i น้อยกว่าสี่ไหมนะครับ i เป็นหนึ่งน้อยกว่าสี่จริงใช่ไหมครับ ก็เข้ามาใน loop นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงก็เข้ามาใน loop นะครับ พิมพ์ a ครับ ต่อไปก็ตรวจสอบ i เป็นสองไหมนะครับ อันที่เก้านะครับ ก็ไม่ใช่ถูกไหม i เป็นหนึ่งนะครับ ก็ลงมาตรงนี้ต่อครับ เบอร์สิบนะครับ ก็พิมพ์ b ออกไปนะครับ เสร็จแล้วไปไหนครับ เสร็จแล้วไปที่ไหนต่อ ก็ไปเช็คนั่นโทษทีครับไปอัปเดตค่า i นะครับ i กลายเป็นสองแล้วนะครับ i เป็นสอง แล้วก็ไปที่ตรงจุดนี้ครับ เช็คเงื่อนไขนะครับ i เป็นสองนะฮะ i น้อยกว่าสี่จริงใช่ไหมจริงก็เข้ามาใน loop นะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับสิบสามก็ตรวจสอบนะครับว่า i เป็นสองไหมนะครับสิบเอาตัวนี้พิมพ์ a ก่อนนะครับ สิบสาม พิมพ์ a นะครับ แล้วก็ทำงานต่อครับ ที่คำสั่งถัดไปนะครับ i เป็นสองไหมอ่ะจริงถูกไหมครับ เป็นจริงปุ๊บ ก็จะ continue นะครับ continue ก็คือเราจะข้ามตรงนี้ไปนะคำสั่งที่เหลือใน loop ไม่ทำแล้วนะครับ ก็ข้ามตรงนี้ไปก็จะไปที่ส่วนนี้ครับ อัปเดตนะครับ ค่าตัวแปร i นะครับ i กลายเป็นสามครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเช็คเงื่อนไขนะครับไม่ตัวนี้ไปเช็คอ่ะเช็คเงื่อนไขครับว่า i น้อยกว่าสี่ไหมนะฮะสามน้อยกว่าสี่จริงถูกไหมครับ ก็ อันนี้ครับเขียนเบอร์สิบเจ็ดนะฮะเช็คเงื่อนไขนะจริงก็เข้าไปใน loop ต่อนะครับ ก็มาถึงปุ๊บก็พิมพ์นะพิมพ์ A นะครับ นะครับพิมพ์ A แล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับสิบเก้า ปรากฏว่า i ก็ ไม่เท่ากับสองนะครับ i เป็นสามนะครับ ก็ มาที่ตรงนี้เลยครับ จุดนี้ยี่สิบนะครับ ก็พิมพ์ b ออกไปนะครับ สังเกตว่าในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ เราพิมพ์แค่ a ตัวเดียวนะครับ เป็นรอบที่ i เป็นสองนะครับ ก็คือจะข้ามส่วนที่การพิมพ์ b ออกไปนะครับ โอเคนะพิมพ์ b ปุ๊บนะเสร็จแล้วก็มาที่ส่วนนี้ครับ อัปเดตค่า i นะครับ i กลายเป็นสี่นะครับ เสร็จแล้วก็เช็คเงื่อนไขนะครับ ปรากฏว่าเงื่อนไขตัวนี้นะครับเป็นเท็จแล้วนะครับ สี่มันไม่ได้น้อยกว่าสี่นะครับ i i เป็นสี่ถูกไหมฮะ สี่มันไม่น้อยกว่าสี่เพราะนั้นก็ ออกจากลูปครับ ก็ลงมาที่ตรงนี้ครับ ส่วนที่เป็นยี่สิบสามนะครับ สมมติว่าตรงนี้มีคำสั่งเพิ่มเติมอยู่นะครับ ก็ออกจากลูปมาที่ตรงนี้ครับยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การใช้ คำสั่ง continue นะครับใน ใน loop for นะครับ ก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็น loop while ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเข้าไปเช็คเงื่อนไขเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น loop for เนี่ยมันจะเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็ค่อยไปตรวจสอบเงื่อนไข นะครับ